สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรของเรา
นั่นคืออาณาจักรพืช
ลักษณะของพืชคือ พืชทุกชนิดมีวัฏจักรชีวิตแบบสลับ
วัฏจักรชีวิตแบบสลับคือ ระยะแกมีโทไฟต์สลับกับระยะสปอโรไฟต์
เรามาดูกันเลยนะว่า วัฏจักรชีวิตแบบสลับของมอสและเฟิร์นเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ต้นเฟิร์นที่เราพบอยู่ทั่วไปเป็นช่วงระยะสปอโรไฟต์ มีจำนวนโครโมโซมเป็น สอง เอ็น เมื่อเจริญเต็มที่แล้ว เฟิร์นจะสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เมื่ออับสปอร์เจริญเต็มที่ อับสปอร์จะแตกและปล่อยสปอร์ที่มีจำนวนโครโมโซมเป็นสองสปอร์ จะถูกพัดพาไปตกลงบนพื้นดิน ถ้าพื้นดินอยู่ในสภาพที่เหมาะสม ก็จะเจริญต่อไป โดยการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส เจริญไปเป็นช่วงที่เป็นแกมีโทไฟต์ เมื่อแกมีโทไฟต์เจริญเต็มที่แล้ว จะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์จากอวัยวะสืบพันธุ์ คือสร้างไข่จากอาร์คีโกเนียม และสเปิร์มจากแอนเทอริเดียม สเปิร์มจากแอนเทอริเดียมจะว่ายไปสู่อาร์คีโกเนียม และการปฏิสนธิจะเกิดขึ้น ได้เป็นไซโกต ต่อมาเจริญเป็นเอมบริโอ แล้วนำไปสู่สปอโรไฟต์ หลังการปฏิสนธิ สปอโรไฟต์ที่ยังไม่สุกจะถูกดันออกจากกระเปาะอาร์คีโกเนียม หมวกจะหลุดออกเมื่อสปอร์สุกในอับสปอร์ เซลล์สปอร์ที่สร้างขึ้นโดยการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส และเมื่อสปอร์แก่และอับสปอร์แตกออก สปอร์จะกระจายออกและนำไปสู่วงจรชีวิตอีกครั้ง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับวัฏจักรชีวิตของมอสและเฟิร์นในอาณาจักรของพวกเรา และตอนนี้เราทั้งสองต้องขอตัวไปดูแลอาณาจักรพืชของเราต่อก่อนเลยนะคะ บ๊ายบาย